หลายบ่ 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 โอ้ย มันคืออยู่ต่ำแท้ ไปตา
ไม่หยัง
หมาเหี่ยวใส่แท้ ป้าดเธอ บักถั่วแม่
กำลังเป็นเริ่มแรก
ปาด ยาวกว่าศอกหนึ่งมื้อพี่น้อง ยาวกว่าศอกหนึ่งมื้อ ยาวคักยาวเนี่ย ไหนไหนบักเขือ ดูสิ ว้าว
เริ่มแรกนะเนี่ย
เอาไปซุป โอ้ย เริ่มแรกพะนะ หาก่อนจะว่าเหลียง
มะเขือเริ่มแรก
เออ ก็ว่าแน่
มะเขือเริ่มแรก
ยกมะเขือขึ้นมาว่าเริ่มแรก
มะเขือเริ่มแรก มะเขือเริ่มหลาย
หน่วยงามตัวละ เอาไปซุป ไปซุป ซุป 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 ไม่มีอีกปะ
นี่ค่ะ นี่ต้น มาเริ่มต้นเลย
สูงถ่วมหัวแล้วต้นมะเขือเพิ่นน่ะ พูดอ่ะ ถ่วมหัว <laughs> อีกจักหน่อยก็ได้หาไม้ต่อยมะเขือกินเด้อพี่น้องเอ้ย บักฮุ่งบอกเอาอันไม้นั่นตอก บ่ทันตอก หน่วยนี้หน่วย ตัวนี้หน่วยห่าง ตัวนั้นกำลังหน่วยงาม ยามแลงแลงเก็บบักเขือ เอาไว้ซุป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  สูงถ่วมหัวอีหลีว่ะ โอ้ ต้นมะเขือยังมันสูงแท้ โอ้ย จังขี้เกียจมัน แจ๊ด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  โอ้
เกียจมันถ่วมอีหยัง
มันหัวขวน มันหัวขวนน่ะ บักเขือถ่วมหัวค่ะ แจ๊ะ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 ปะนะ หาหน่วยกันนะ นั่น อึ่งฮ้อง
มะเขือฮ้อง
มะเขือนี่มีอึ่งฮ้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย มะเขือฮ้องพะนะ ตาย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  มะเขือฮ้องออกสื่อก็มีนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยินดอกนะคือ <laughs> คือสิบ่ได้ยินดอกนะพี่น้องเอ้ย
เขือฮ้องออกสื่อนี่แหละ มันว่าเอ้ย
ฝนบ่ตกปานใดก็อึ่งกับฮ้อง เพราะว่าตกแน่อยู่ดอก ตกแน่พอแล่นหะ ต่ำๆ หาบ่เห็น ทางนี้กะ เนี่ยก็ <laughs> ใบกะเพรา หนานใบกะเพราเด้อนี่ ยาวๆ นี่พี่น้อง หนานใบกะเพรา ใบกะเพรา หนานใหญ่หนานยาว ทางนี้กะโหระพา ยาวเลย หนานยาวๆ เลยโหระพา ชืด พุ่น ไปพุ่น ต้นกะเพราพี่น้อง กะเพราหอม เพราคนบ้าน อยู่กลางๆ ต่ำๆ นี่ ผักคุณตู่ ผักคุณตู่ได้นี่จ้ะ แมงลัก แมงลัก ต่ำกว่าหมู่ <laughs> ต้นต่ำ ต้นเตี้ย ใบกะเพรานี่ โอ้ย ส่ำสิผัดขาย ผัดนั่นผัดนี่ แม่ค้าบ่ต้องไปหาซื้อยาก หอม
ของเจ้าของ
ผักของเจ้าของ ปลอดสารพิษ ดมพี่น้อง ดม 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 หอมหอม หอมผัก บรรยากาศยามแลง อากาศเย็นสบาย ถั่วกะยาว อยู่ต่ำๆ แหม อยู่พื้นแหม หมามันมาเหี่ยวใส่
สอง
เอาขึ้นให้มันหย่อน ให้มันนั่นได้ไหม
เอาขึ้นให้มันหย่อน
ให้มันหย่อนยาวๆ แหม กันเอาลงสิ มันสิหน่วยงอ มันสิบ่ หน่วยมันสิบ่ยาว ป๊า ยาวอีหลีเด้อ อีหลอ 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 อีหลออีหลี ได้แล้ว เคริงครุ
พอกินแล้ว
หน่วยงามเนาะ มักซุปกินเนี่ยนะ มัก แต่อยู่เฮือนมีอยู่ มื้ออื่นพุ้นละ ผมบ่อยากซุปกับผัด ผัด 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 กินกับลาบแล้วมื้อนี้ พาชมบรรยากาศยามเย็น อากาศเย็นสบาย ถั่วฝักยาว ยาวจริงๆ
มันงามดีเนาะ
มันยาว มันยาว สามสี่หน่วยตำอิ่ม
ลำน้ำพอง
พุ่น ยาวคักก็ยังหมด
สามหน่วยกับตำอิ่ม
โหระพาก็งามๆ โหระพา พุ่นแหล่ไกลๆ อยู่พี่น้อง แหล่อยู่ไกลๆ พุ่น ถ้ามักคลิปนี้กะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะจ้า ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า